แต่ละกลุ่มก็มีการระดมเงินทุนระดมกำลังกัน
ผ่านเลขบัญชีต่างๆเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้มันก็มีพอ ชุมนุมกันนานๆเนี่ยก็มีคนบริจาคกันอยู่พอสมควร
ค่ะ
นี้ก็มีคำถามในส่วนของพวกกันเองนะครับเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยเงินตอนนี้มันมีเป็นอย่างไง
อืม
เพราะว่าส่วนหนึ่งเขามองแบบนี้คุณนิตยาที่เขาตั้งคำถามเพราะเขาดูจากสภาพบรรยากาศในการชุมนุมหรือสิ่งอำนวยความสะดวกเครื่องป้องกันต่างๆหรือการดูแลข้าวปลาอาหารเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะดีกว่านี้นะมันน่าจะพอกว่านี้นะ
เห็นบอกว่าเงินมีเป็น10 ล้านเลยใช่ไหมคะ
ประมาณ10 ล้านขึ้นนะครับ
ค่ะแต่พอมีชุมนุมทีนึงเนี่ยก็เปิดรับการบริจาคทีนึงเปิดรับระดมข้าวของทีนึงเขาก็เลยตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วเงินเป็น10 ล้านที่บริจาคเข้าบัญชีไปอ่ะมันหายไปไหนและดูจากสภาพของการชุมนุมแล้วเนี่ยนะคะ หนึ่งคือทำไมไม่มีการจัดห้องน้ำให้กลุ่มมวลชนสองคือเงิน support อุปกรณ์ในการป้องกันตัวให้การ์ดทำไมไม่มีสามพวก อุปกรณ์ที่ต้องใช้เร่งด่วนน้ำเปล่ายาอะไรต่างๆเนี่ยทำไมไม่มีคนตัดสินใจหน้างานหรือแม้แต่เขาบอกว่ามีคนอยากมาม็อบจากต่างจังหวัดอะแต่ไม่มีกำลังอะทำไมไม่เอาเงินตรงส่วนนี้ไปให้เขาแล้วก็เดินทางมาร่วม
เป็นค่ารถ
เป็นค่ารถในการชุมนุมเขาก็เลยตั้งคำถามว่าแล้วเงินที่บริจาคเนี่ยมันหายไปไหน
ครับเมื่อวานนี้มีที่พูดมาเนี่ยเราไม่ได้พูดกันเองนะคุณนันทิยามีผู้ใช้ทวิตเตอร์นะ
ค่ะค่ะ
@yourmariaplam นะครับโพสต์ข้อความไปติดแฮชแท็กฟรียูธชี้แจงงบฟรียูธนี่ก็คือกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะครับในชื่อภาษาอังกฤษนะฮะโดยบอกว่าเยาวชนปลดแอกรับเงินบริจาคมาเยอะมากและเป็นกลุ่มแรกๆที่เปิดบริจาคแต่จากม็อบหลายครั้งที่ผ่านมาเราพบว่ามีคนถูกทอดทิ้งเยอะมาก
เยาวชนปลดแอก ค่ะ
และเกิดความสงสัย ว่าเงินบริจาคที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อมวลชนเอาไปทำอะไรบ้างทำไมต้องให้มวลชนระดมทุนกันอยู่ตลอดเวลานะครับปัญหาก็อย่างที่คุณอนิยายกไป
อืม
3-4 ข้อเรื่องห้องน้ำเรื่องอุปกรณ์ ป้องกันตัวเรื่องค่ารถเดินทางจากต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะครับแล้วยังบอกด้วยนะครับว่าเห็นการอาชีวะต้องเบียดกันกลับบ้านด้วยรถสองแถวและไม่มีอุปกรณ์ป้องกันตัวเห็นคนในทวีตต้องโดเนทคือบริจาคซื้อน้ำขวดซื้อหน้ากากแก๊สกันทุกรอบก็เกิดความสงสัยว่าเงินบริจาคของกลุ่มเยาวชนปลดแอกมันเอาไปทำอะไรบ้าง
ค่ะแล้วยังบอกด้วยว่าเอาจริงไหมแต่ละอย่างที่ทำที่รู้สึกว่ามันไร้สาระเช่นไปซื้อดอกไม้ซื้อลูกโป่ง700ลูกอะไรแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเนี่ยเขารู้สึกว่าเงินถ้าเอาเงินบริจาคไปซื้อของเหล่านี้มันดูไร้สาระมากต่อให้จ่ายในสิ่งที่ต้องจ่ายเช่นค่าเวทีค่าเครื่องเสียงเงินก็น่าจะเหลืออยู่ดีเพราะว่าเงินบริจาคเกือบ10 ล้านเนี่ย เอามาสนับสนุนมวลชนไหมเยาวชนปลดแอกควรจะออกมาชี้แจงงบค่ะ
ครับ
ซึ่งคนที่เป็นแกนนำก็คือทัดเทพ
อ๋อ
นายทัศเทพเรืองประภัยกิจเสรี แล้วก็นายพานุมาตรสิงห์พรหมค่ะ เป็นแกนนำแล้วก็เป็นหนึ่งในเครือข่ายของกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ พานุมาตรกับทัศเทพเป็นใครสองคนนี้เขาเป็นแฟนกัน ถ้าคุณจำได้ที่เขาไปจูบกันไง
อ๋อ ที่สภาใช่ไหมไปเรียกร้องกฎหมายอะไรเนี่ย่นะ
ใช เขาเป็นแฟนกันแล้วเขาก็เป็นแกนนำของกลุ่มนี้ด้วยเนี่ยนะคะ นี่แหละเขาก็บอกว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีชาวทวิตเตอร์ทวงถามถึงเรื่องของการชี้แจงเงินบริจาคผ่านแฮชแท็กฟรียูธชี้แจงงบมากมาย
อ่า
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการชี้แจงจากกลุ่มเยาวชนปลดแอกออกมาแต่อย่างใดค่ะ
คือเอา